บทสัมภาษณ์นักเรียนที่หลังจากส่องกล้องจุลทรรศน์เราสอนวิธีใช้แล้วหน้าตาจะเป็นยังไง ดูซิหน้าตาเราเป็นยังไง เอาตาเป็นยังไงอะ ตาข้างหลังเป็นยังไง หลังจากได้ความรู้เกี่ยวกับส่องกล้องแล้วนักเรียนสายตานักเรียนเป็นยังไงบ้าง
แตง
คนนั้นตาเหล
ครูหนูสวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูซิหน้าตาเป็นไงส่องแล้ว
ไม่ เถิกมาก หน้าตาถึง
กลุ่มนี้เขียนชื่อส่งครูหรือยังถ่ายรูปส่งด้วยนะ รูปที่เราเห็นนะได้ถ่ายไหม ถ่ายต้องถ่ายด้วย ไปถ่ายรูปส่งไม่ใช่รูปเรานะรูปไอตัวยึกเยือก มันคือตัวอะมีบา
FC คุณครู
มันคือตัวอะมีบาไปถ่ายส่งครูด้วย เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
อันนี้ได้ชื่อแล้วนะมีนางสาวอะไรบ้างเนี่ย5 คน
นางสาวปฏิตาค่ะ
เหลือรูปอย่างเดียวที่จะได้คะแนนเต็มนะ อ่ะวางไหน ใส่ โชว์บัง โชว์บัง โอเค ให้เต็ม ไหนโชว์รูปตัวเองหน่อยที่ถ่ายแล้วมา
รูปเราอยู่ไหน
ส่งรูปด้วยที่เราเห็น ที่ครูเห็นมันจะมีพารามิเซียมอะมีบาแล้วเหมือนจะเป็นไฮดราด้วย
อีกแล้ว
อีกแล้วค่ะ
ครูถ้าส่งเห็นแต่ถ้าถ่ายมันไม่เห็นอะครู
อุ้ย อุ้ยคือเอามาว่างไว้สิวะ ลูกไผ่นี่ปั๊บกล้องนึงเลยด้วยนี่
เขาเห็นยังกันนี่
แม่วะ เอากระจกมาวางไว้ตรงที่ครูทับนี่ครูปรับกล่องนึงเลยนี่ถ้าครูทับแตกเนี่ยศอกครูมีค่ามากเลยนะ
ครูไปดู นี่
ใครเขาเคยให้วางอย่างนั้น
มันไม่เอง
ใครจะไปเห็น เธอไหนรูป
ยังไม่ได้ถ่ายค่ะ
ถ่ายรูปส่งด้วย
คนเพิ่งกล่องเลย
หลังจากส่งกล้อง
เนาะ ไอ้ก็
ไหนหน้าตาเราหลังจากส่องกล้องมันหน้าตาเป็นไง
หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ
ก็จะประมาณพารามิเซียมนิดๆ
ฟองน้ำหน่อย
จะอ้วก สวยมากอุ้ย
หน้าทุกคนก็จะกลายเป็นพานาเรียโดยฉับพลัน
อ๋อนาเรีย
อันนี้ก็พานาเรีย
ไม่ค่ะ
จริง
ฟองน้ำค่ะ
อุ้ยเป็นฟองน้ำสัตว์ชั้นต่ำ
ไม่ใช่
เอาบอกครูหน่อย ที่เราส่องวันนี้คือจุดมุ่งหมายเพื่ออะไร
สิ่งมีชีวิต
ใน
ในน้ำ
น้ำแล้วก็หลักการใช้
กล้องจุลทรรศน์
ไฟช็อตตาด้วยค่ะ
ไฟช็อตตาด้วยหลังจากส่องแล้วทุกคนจะตาหลิ่วหนึ่งข้าง
ไฟช็อตตานะคะครู
เฮ้ย เฮ้ย
ว้า
ไม่เอาอะไรเลยเฮ้ย
ของใคร
ผู้ใดล่ะผู้ใดเห็ดของผู้แตกใส่ ละ
ตาก็ไม่ดูเลยเนาะ
เธอราชวัฒน์แน่เลย
อะไรของพวกยืนเฉยๆเพราะว่าไว้ตัวนี้
ครูจะปรับพ่อเอง
เอ้า
เอามาเลยกล่องหนึ่ง สองกล่องดีกว่าระดับราชภัฏเอ้ยราชวัฒน์เอาจากกล้องดี เฮ็ดของเฮ็ดสไลด์คู่แตก
อะไรครับ ผมไม่ได้ทำนี่นะ คือสนุก
เอาจริงๆนะปรับกี่กล่องเนี่ย
แล้วทำไมแก้มผมแดง
เอาหนูอายครูเหรอ
ไม่ใช่เลยครูใช้ฟิลเตอร์
ไม่ตอนนี้ก็คือราชวัฒน์กลัวเสียสไลด์สองกล่องไปบอกพ่อเองด้วยไม่งั้นไม่เหมารถทัศนศึกษา
เท่าไหร่ผู้หาพี่เก่าเท่าไหร่ยังไม่ได้ส่องเลยแตกแล้ว
เออน่ะ รอฟังไปเรื่อยๆ เก็บเศษแก้วด้วยลูกไม่ต้องเครียดครูพูดเล่น
นี่ไง ครูคะ
ผมเรียกกับเพื่อนผมยังไม่ได้ส่องเลย
ครูคะ
โอ้ sorry
ครูคะดูของหนูหน่อยค่ะ
นี่อะไรนะคะ
ไม่ได้ส่องเลยแตกแล้ว
ว้าวเฮ้ยเหมือนผีเสื้อเลย
Amazing Amazing
ไม่ใช่ละ ผีเสื้อบ้าอะไรมาอยู่ในกล้องจุลทรรศน์
เอ็มส่องยัง
นักเรียนเห็นคล้ายๆผีเสื้อไหม เห็นไหม
เห็น
แต่มันเป็นแค่รูปภาพแต่ทำไมมันมีสีสันจังอะ
ใช่ค่ะครูมันเป็นตัวเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะครู
เฮ้ยมันเป็นสไลด์ถาวรไหมเนี่ย
ถาวรที่ไหนครู
เฮ้ยถาวรมันมี
ถาวรทำไมมันขยับล่ะครู
ไหนเอ็งไปหยิบสไลด์มาผิดหรือเปล่า
ครูหนูให้คืน
เอ๊ะมันเป็นสไลด์ย้อมสีแล้วเธอหลอกลวงครู
ไม่ใช่ครู ไปจับมาจากแก้วตะกี้
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยหน้าตา
แต่ครูคะนี่ไม่
ไอ
สวย
ไวโอเลต
อาทิตยาก็ได้ค่ะ
ไวโอเลต
ถามพี่เต้ยก็ได้ครูมันตักให้